บางคนบอกว่าจีนจะมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลก เพราะว่าลาฟาวเคยซ้อมรบกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ลาฟาวสามารถล็อกเป้า เอฟ ยี่สิบสอง ได้ ลาฟาวชนะ เอฟ สิบห้า Eagle เคยมาซ้อมรบกับซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ ซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ ชนะ J สิบ ซี อี จัดการทั้งลาฟาวและก็ซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ ก็แสดงว่า J สิบ เหนือกว่า ในระหว่างที่ J สิบ แอคอาร์ตอยู่นั้น ก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า J สิบ จำได้ไหม J สิบ เคยมาซ้อมรบกับ Gripen Gripen เป็นฝ่ายชนะ เพราะฉะนั้น Gripen เป็นเบอร์หนึ่งของโลก ลาฟาวเจ็บกว่าเดิมอีก แพ้ J สิบ ก็เจ็บแล้ว มาแพ้ให้กับ Gripen แทบไม่เป็นผู้เป็นคน แต่ว่าในชีวิตจริง การซ้อมรบเอามาอ้างไม่ได้ ไม่งั้น เอฟ เอ ห้าสิบ ของฟิลิปปินส์ก็เป็นเบอร์หนึ่งในโลกแล้ว เพราะว่าฟิลิปปินส์อ้างว่ามาซ้อมรบแล้วก็เอาชนะ Gripen ได้ อยู่บนสุดของห่วงโซ่เครื่องบินไปแล้ว ตอนนี้อะไรก็หยุด J สิบ ไม่ได้แล้ว เป็นที่สนใจ